คือการกล้าแสดงออก แล้วก็การตั้งใจ ตั้งใจในสิ่งที่เราศึกษา เราอยากทำอ่ะ มันดีนะ อ่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนชนเผ่าใช่ไหม ถ้าเรากล้าที่จะแสดงออก กล้าที่แบบจะทำอะไรก็ได้ให้ ให้เขาเห็นว่า เออ เราทำอันนี้ได้นะ เรา เออ เราก็เก่งเหมือนเขานะ เขาก็จะยอมรับเราได้นะ ที่พี่จะฝากก็คือ พี่อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ ถึงแม้ว่าจะตั้งใจ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะ ความรู้ของเราอยู่แค่ปลายนิ้วมือนะคะ สมัยนี้โลกมันกว้างขึ้น การใช้ชีวิตมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดอุปสรรคมากขึ้นนะคะ พี่ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็อดทน ผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ